ขันธ์5คือมาร นัยยะที่สอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกว่ามารมารดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรจึงถูกเรียกว่ามารพระเจ้าข้า ราธะเมื่อรูปมีอยู่มารจึงมี ผู้ทำให้ตายจึงมีผู้ตายจึงมี ราธะเพราะเหตุนั้นแหละ เธอจงพิจารณาเห็นรูปว่าเป็นมารเป็นผู้ทำให้ตายเป็นผู้ตายเป็นโรคเป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นความยากลำบาก เป็นเหตุเกิดแห่งความยากลำบาก บุคคลเหล่าใดพิจารณาเห็นรูปนั้นอย่างนี้ บุคคลเหล่านั้นชื่อว่าย่อมเห็นชอบ เมื่อเวทนามีอยู่มารจึงมี ผู้ทำให้ตายจึงมี ผู้ตายจึงมี ราธะเพราะเหตุนั้นแหละ เธอจงพิจารณาเห็นเวทนาว่าเป็นมาร เป็นผู้ทำให้ตาย เป็นผู้ตายเป็นโรคเป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นความยากลำบาก เป็นเหตุเกิดแห่งความยากลำบาก บุคคลเหล่าใดพิจารณาเห็นเวทนานั้นอย่างนี้ บุคคลเหล่านั้นชื่อว่าย่อมเห็นชอบ เมื่อสัญญามีอยู่มารจึงมี ผู้ทำให้ตายจึงมี ผู้ตายจึงมี ราธะเพราะเหตุนั้นแหละเธอจงพิจารณาเห็นสัญญาว่าเป็นมาร เป็นผู้ทำให้ตาย เป็นผู้ตาย เป็นโรคเป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นความยากลำบาก เป็นเหตุเกิดแห่งความยากลำบาก บุคคลเหล่าใดพิจารณาเห็นสัญญานั้นอย่างนี้ บุคคลเหล่านั้นชื่อว่าย่อมเห็นชอบ เมื่อสังขารมีอยู่มารจึงมี ผู้ทำให้ตายจึงมีผู้ตายจึงมี ราธะเพราะเหตุนั้นแหละ เธอจงพิจารณาเห็นสังขารว่าเป็นมาร เป็นผู้ทำให้ตาย เป็นผู้ตาย เป็นโรค เป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นความยากลำบาก เป็นเหตุเกิดแห่งความยากลำบาก บุคคลเหล่าใดพิจารณาเห็นสังขารนั้นอย่างนี้ บุคคลเหล่านั้นชื่อว่าย่อมเห็นชอบ เมื่อวิญญาณมีอยู่มารจึงมี ผู้ทำให้ตายจึงมี ผู้ตายจึงมี ราธะ เพราะเหตุนั้นแหละ เธอจงพิจารณาเห็นวิญญาณว่าเป็นมาร เป็นผู้ทำให้ตาย เป็นผู้ตาย เป็นโรค เป็นหัวฝี เป็นลูกศร เป็นความยากลำบาก เป็นเหตุเกิดแห่งความยากลำบาก บุคคลเหล่าใดพิจารณาเห็นวิญญาณนั้นอย่างนี้ บุคคลเหล่านั้นชื่อว่าย่อมเห็นชอบ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ความเห็นชอบมีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าข้า ราธะ ความเห็นชอบมีประโยชน์ให้เบื่อหน่าย ความเบื่อหน่ายมีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าข้า ราธะ ความเบื่อหน่ายมีประโยชน์ให้คลายกำหนัด ก็ความคลายกำหนัดเล่ามีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าข้า ราธะ ความคลายกำหนัดมีประโยชน์ให้หลุดพ้น ความหลุดพ้นเล่ามีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าข้า ราธะ ความหลุดพ้นมีประโยชน์เพื่อนิพพาน นิพพานเล่ามีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าข้า ราธะ เธอถามเลยปัญหาไปเสียแล้ว เธอไม่อาจเพื่อถือเอาที่สุดของปัญหาได้ ราธะ อันพรหมจรรย์ที่ประพฤติกันอยู่นี้อย่างลงสู่นิพพาน มีนิพพานเป็นที่สุด